ก่อนทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนดี
ไม่เคยทูจ้าเลยแล้วของกินเลย ทูจ้าก่อน
ทูจ้าก่อนดี
ทูจ้าทูจ้า
อืม โว้ย
หยิบเข้าปากเลยเหรอลูก
มาแต่พวกก็เข้าปากเลยทันทีเลย
แต่ต้องคอยดูบางทีก็ยัดไปเยอะๆอะ
เออ
อร่อยแล้วทีเนี้ย
แกตะกระ
มีความสุขเหรอลูก
อร่อยแล้วทีเนี้ย น่ะกัดขาดนะ
มันละลายเข้าปากอะดิ
อร่อย
หยิบสิหยิบหยิบเลย
แต่มากก็น้อยไม่ของใหญ่
จะเอา
เรื่องใหญ่เลย ตัวไม่ได้เงิน
จะเอาไดโซะหรือว่านิ้วอะลูก
คุยด้วย
อืม
ขอคุยด้วยครับ
นะนะนี่ยัดไปเยอะเลย อืม
เอาเข้าทั้งมือเลยเหรอครับ
ไม่ใช่หรอก
เนี่ยเห็นไหมเหลือนิดเดียวแล้ว
ปุกก้าเขากินไวไหมคะป้าใหญ่
ก็ไวเหมือนกัน
เขากินทีละสองอาทิตย์เลยป่ะ
ทีละครึ่งอย่างเงี้ย
อืม
แต่หมดถุงค่ะ
มีความสุขเหรอครับ
ไม่หมด
ปิ่นเขาจะไม่ให้ทีละหมดถุงอ่ะ
เอา
เขาจะให้ทีละแผ่น
เข้าไปเยอะไปใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก้อนใหญ่ไป
ไหนดูสิลูก
ใหญ่ไว้ลูก มันไม่ใหญ่มากมันไม่ดี
ไหนดูสิ น้ำก่อน
แต่อันนี่มันจะนิ่มๆไง พอถูกน้ำลายมันก็จะนิ่ม
ละลาย สวย
เอา ไม่เป็นไรนะปุ๊กเอง กินเยอะไปป่ะ
โอ้เข้าไปทั้งก้อนเล ย
ใหญ่อะสิหรือว่าอิ่มนมเลยฮะ
ไม่ดูช้าๆทุกทีจะเร็ว
รู้สึกจะอืดๆนะเออนะ อืดๆนิดนึงนะฮะ
หมดแล้ว เห็นไหมเมื่อกี้เข้าไปก้อนหนึ่งหมดแล้ว เคี้ยวตุยตุย
กินเยอะ
เนี่ย
เนี่ย
ถูกกันบอก
เยอะ เยอะเป็น เยอะไหม เยอะไหมล่ะตี
จ้องกล้องไว้ด้วยฮะฮะฮะ ฮะ มีความสุขจริงๆเลย
จะเอานิ้วหรือเอาขนมลูกฮะ
มันจะเป็นนิ้ว
ขอทั้งสองอย่าง
อืม
แล้วเนี่ยไปไม่ไหน
พี่ป๊อปมาค่ะ
พี่ป้อมมาให้เหรอ
เผื่อโต
เธอได้นั่งร่วมโต๊ะที
โอ้โห เดี๋ยวนั่งร่วมโต๊ะแล้ว
เอ้ยหายไปไหนแล้ว
ไอ้คาซีทนั่นก็เอามา
เฮ้ยมันหายเร็ว
ไม่หมดแล้วเหรอลูกอืม มันเร็วเกินไปหรือเปล่า
หมดแล้วอยู่ในปาก
เมื่อกี้บอกว่าจ้าไง
นะ
อืม
ช้าช้าไง
<laughs>
ช้าช้า
ยิ้มด้วย
ช้าช้าสิลิ ฮะ ฮะ
ไหนดูสิ
ติดอยู่ข้างมุมปาก
ผมกำลังเคี้ยวอยู่ ผมกำลังเคี้ยวอยู่ครับ
ติดอยู่ข้างปากอะไร
มีแต่เหงือก ติดอยู่ด้านนี้ป่ะไม่รู้
ตอนเด็กห้าขวบ กินในนั่นไป ไอ้ เหมือนเหมือนกับดีคอเจนไอ้ไอ้นะ เม็ดกลมๆ กิน
ยิ้มยิ้ม
ติดเลย
ติดคอ
ฟังแล้วยิ้ม
ดีผมไปอ่านอ่านหนังสือมาพอดี เราต้องเข้าข้างหลังก็แล้ว เอาแล้วก็ดึงอย่างนี้ ให้ลมหายใจเฮือกสุดท้าย ปึ๊บขึ้นมา
ดันขึ้นเหรอ
นะดันขึ้น
แล้วหลุดออกมา
นั่นนอนไม่หลับไปเลยคืนเลยนะ มันหน้าเริ่มนี่ไงเริ่มไม่ขึ้น
อืม
แบบเนี้ย เดี๋ยวต้องเข้าไปข้างหลัง เอาเอาเนี้ยเค้น เค้นขึ้นมา
อืม
แบบนี้
เอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อน
แล้วมันจะมีลมหายใจเฮือกสุดท้ายปึ๊บ
อืม
เม็ดเม็ดเท่ากันเนี้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ไม่อยู่นี่
อ่า
เม็ดใหญ่
อยู่นี่
หมด
ตกใจนึกว่าหมดแล้ว
พอดีเราก็ไปอ่านตำรานี้มาด้วย
โชคดีเขาเรียกว่าโชคดี
อ่า
อุ้ยอ้าปากรอใช่
จับเอง จับเอง
<laughs>
จับเอง
อันนี้เขาเล่นตลกเลย
ใครอะ
ไอ้ฝนเนี่ย
ฝน
ฝนธนสุนทร
เฮ้ย
เขาก็มี
อะ
อร่อยไหมคะ
ตลกนะ
เฮ้ย
ยิ้มตาหยีจ้ะ
ยิ้มแล้วชอบย่นย่นย่นจมูกด้วย
เนี่ยยิ้มตาหยีจ้ะ
เฮ้ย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 
มีไหมลูกโอ้โห
เอ เอ
ความสุขอะลูกอะ
เอ
มีความสุขเหลือเกิน
โอ้ย โอ้ยติดคอเปล่า ติดคอเปล่า หืม
ในมืออ่ะในมือครับ
บอกจะกินได้ยังไงนี่ชิ้นเล็กแค่นี้
ไม่ถนัดเลย Skye บอก
ขอใหญ่
นี่เก่ง
เก่งเก่งหยิบหยิบชิ้นเล็กๆได้แล้ว
กินหรือเปล่านั่นมีแต่นิ้ว มีแต่นิ้วเลย หมดแล้วเหรอ เก่ง แผ่นเดียวก็พอแล้วนะ Skye นะ
พอแล้วอิ่มนมแบบเมื่อกี้อะ
หมดแล้ว หมดหนึ่งแผ่นแล้ว
อืม ไปกินช้าๆตอนเช้าเธอจะซัดเร็วกว่านี้
ๆโทรศัพท์มาลูกไม่ใช่ของกิน
นี่ยังดีนะเขาไม่หยิบอะไรเขาก็เข้าปากหมด
น่ะ
ปุก้านี่อะไรเข้าปากอย่างเดียวเลย
ขอลองหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ลองลอง นี่แต่นิ้วตัวเอง
ไม่รู้ของกินหรือไม่กินนะเข้าปากไว้ก่อนเลย
อ่า